จัดให้อีกแล้วนะครับกับเสาเจ็ดที่นั่งนะวันนี้มี Honda Cr-V นะสีดำนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไมล์เก้าหมื่นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะคันนี้นะครับเข้ามาแล้วนะเป็นเจ็ดที่นั่งราคา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้เหมือนเดิมกับรถไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ นะครับ นะขอเกริ่นก่อนนะครับคันนี้เป็นรถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลย นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับเป็น เอส ยู วี แท้ๆเลยนะครับได้ชุดแต่งได้สีได้ปีและรถสวยมากนะครับนะเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มพร้อมกันนะครับถึงพลาดคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับนี่เลยอยู่ด้านข้างของผม นะครับกับ Honda Cr-V นะคันนี้เป็น Cr-V สองจุดสี่ ตัว E ขับเคลื่อนสองล้อเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะ เก้าหมื่น กิโลมือเดียวป้ายแดงนะซื้อเงินสดไม่มีแวต นะครับคันนี้ราคานี้ได้สีดำได้ชุดแต่งรอบคันนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาดูเลยนะว่า เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทได้อะไรไปบ้างกับรถ Cr-V คันนี้นะมาถึงด้านหน้าเนี่ยดูเลยหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้า Cr-V ตัวที่เป็น Transformer นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะเป็น แอล อี ดี เต็มดวงเลยนะ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ นะไฟด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีหลอดไส้เลยนะครับ นะ รวมไปถึงพวกไฟเลี้ยวต่างๆที่อยู่ด้านล่าง นะครับก็ครอบด้วยโครเมียมก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันทั้งหมดนะครับคันนี้ได้ชุด Body Part นะที่เป็นชุดแต่งจาก Cr-V เดิมนะครับได้ตัวกันชนนะตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ตัวกระจังนะที่ตกแต่งมาเพิ่มเติมให้นะครับกระจังหน้าปกติแต่ไม่ใช่ลายนี้นะคันนี้ปี สิบเจ็ด นะ ได้กระจังหน้าได้ชุดแต่งกันชนนะไฟ แอล อี ดี ด้านล่างนะครับตัวรถสีดำเดิมแท้ทั้งคันนะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับนะซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นะครับ Cr-V เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถยอดนิยมมากเพราะว่าถ้าขับแล้วเนี่ยจะเพิ่มเขาเรียกว่าจะยกระดับคนที่ขับนะเพราะว่าจะดูรถดูแบบ ทำให้คนขับดูมีความภูมิฐานแล้วก็ความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับราคาประหยัดมากๆนะเปิดตัวป้ายแดงก็ล้านประมาณล้านสองล้านสามนะแล้วแต่รุ่นถ้าเป็นดีเซลก็ล้านสี่นะครับวันนี้ทอโต้มาขาย เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะคันนี้ล้อแม็กนะเป็นตัวท็อป นะเป็น two-tone นะเป็น two-tone นะสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะที่เขาเรียกปัดหน้าเงานะคันนี้รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ นะรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ขนาดยางก็จะเป็นสอง สาม ห้านะครับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ดิสเบรกสี่ล้อนะครับมีคิ้วล้อสีดำแบบนี้มาให้ นะครับมีคิ้วล้อสีดำแบบนี้มาให้ชุดสีเดิมนะบางๆนะครับ นะกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วพอดูด้านข้างเต็มๆนะจะเห็นได้ว่าคันนี้มันจะพิเศษตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมนะ มีชุดนี้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีบันได นะ CR-V ต้องดูดีๆนะมันจะมีบันไดกับไม่มีบันไดนะอันนี้จัดมาให้แบบเต็มระบบเลยนะกันชนบันไดกันชนหลังนะต้องบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆนะกับสีดำปีสิบเจ็ดราคา เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับคันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับสองดอกนะเป็นกุญแจลักษณะแบบนี้นะครับสองดอกนะครับมีให้ครบ นะครับมีบันไดด้านข้างตัดด้วยโครเมียมนะครับล้อแม็กด้านหลังก็เป็นลายเดียวกับด้านหน้านะเป็น two-tone ตัดหน้าเงาดิสสี่ล้อ นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะของ Honda นะเป็นเครื่อง Dream Earth นะครับผมนะสีเนี่ยต้องบอกว่ารถตอนนี้เราซื้อมาเรายังไม่ได้ขัดสีนะเราซื้อมาเราล้างเราเช็ดนะแล้วก็มารีวิวให้เห็นกันสภาพสดๆเลยว่ารถเพิ่งซื้อเข้ามาแบบนี้นะรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีอุบัติเหตุนะครับแล้วเราก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปีโครงสร้างตัวรถรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ นะ พอดูด้านท้ายนะครับนะไฟทงไฟท้ายนะเต็มๆแบบนี้นะครับเป็นแบบ มาลงมาปุ๊บแล้วก็โค้งอย่างนี้แล้วก็แยกเป็นสองท่อนนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ นะโลโก้ CR-V อยู่ครบ นะครับด้านหลังก็จะมีกันชนนะมีกันชนที่ รองรับกับกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะที่เหมือนด้านหน้าเลยจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟทับทิมนะสองฝั่งซ้ายขวาแล้วคันนี้ก็ฝังเซ็นเซอร์มาให้ นะครับสองจุด นะครับนะคาดหลังเป็นโครเมียมนะนี่เลยสวยๆนะรองรับน้ำมันถึงถึง อี แปดสิบห้า นะครับมีไล่ฝ้ามีไฟปัดน้ำฝนมีสปอยเลอร์สปอยเลอร์นี่ไม่ธรรมดามาพร้อมไฟเบรกแล้วก็เสาวิทยุแบบครีบฉลาม นะครับ แล้วก็คันนี้สามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทเช่นกันนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็มีกล้องมาให้ด้วย นะครับคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะฝาท้ายไฟฟ้านะครับขนาดก็เนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบพอดีเปิดขึ้นพอดีประมาณนี้นะก็เข้าไปยืนได้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็ พวกด้านในตัวเบาะแถวสามเนี่ย สามารถพับลงไปได้ถ้าถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มห้องสัมภาระตรงนี้ นะครับเราก็เพียงดึงเชือก นะแล้วเราก็ ปล่อยเบาะลงไป นะครับ หรือว่าถ้ามีคนนั่งด้านหนึ่งก็ตั้งเบาะไว้ก็ได้นะครับนะหรือว่าถ้าเกิดนั่งไม่สบายก็ปรับเอนถอยหลังลงมาอีกได้ นะถ้าจะเก็บของเต็มความจุเลยก็พับลงไปนะพับลงไปแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่เก็บของอะไรต่างๆนะถอดได้นะครับสำหรับ Honda CR-V นะมันจะมีพวกล้อไหล่ นะครับแล้วก็บล็อกที่เก็บของตรงนี้ นะครับด้านในก็บุมาให้เรียบร้อยนะครับรถต้องบอกว่าเป็นรถหรูนะเป็นรถหรูแล้วก็ เจนเจ็ดที่นั่งที่มีความต้องการทางหลังข้างสูงคันที่แล้วเก้าเก้าเก้าศูนย์นะมาสองวันไปเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้ใครสนใจก็รีบโทรเข้ามานะครับนะแล้วดูโครงสร้างตัวรถ นะครับเม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมไม่มีแกะ นะ สวยมากนะไม่ได้จะเลี้ยวขนาดนั้นเลยนี่นะเดิมหมดเลย นะครับ รถสวยรถเดิมนะกับ Honda CR-V นะเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารตอนสองนะครับว่าจะกว้างขนาดไหนนะครับ ไปชมด้านในนะครับ คือตัวนี้ต้องบอกเลยว่า เป็น CR-V ที่โหสุดยอดอ่ะ คือตัวเบาะก็ทำให้นึกถึงอารมณ์แบบว่าความสะดวกสบายความนุ่มนะมีดันหลังให้นะครับหัวหมอนอันนี้ก็สามารถยกได้ถ้าใครตัวสูงนะครับสามารถยกขึ้นได้นะให้มันพอดีกับศีรษะนะครับแล้วก็มีที่เท้าแขน นะที่เท้าแขนก็ที่วางแก้วน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้แข็งแรง นะครับแล้วก็มีแอร์ระบบปรับอากาศอยู่ด้านบน นะมีตรงนี้สองช่องใช่ไหมครับมีด้านหลังอีกสองช่อง นี่ถ้าเย็นไม่พอเปิดไปเลยจัดเต็มนะไฟส่องสว่างภายในรถเป็น แอล อี ดี นะเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว นะครับ คือกว้างมากเมื่อกี้ผมนั่งออกไปข้างนอก นะผมรู้สึกเลยว่าเออมันกว้างจริงเพราะว่า มันนั่งแล้วเนี่ยดูไม่อึดอัดนะครับดูไม่อึดอัดแล้วคือนั่งสบายนะแล้วจริงๆมัน สไลด์ขึ้นได้นะเนี่ยถ้าเราอยากเพิ่มห้องเก็บอ่าผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย ให้ให้ดูแบบว่ากว้างยิ่งขึ้นเราก็สามารถสไลด์เบาะขึ้นมาให้เท่ากันได้เนี่ยขนาดสไลด์มาชิดอย่างนี้ยังรู้สึกว่านั่งแบบ สบายเลยนะนะอันนี้ผมขายาวอยู่นะ นะครับแล้วก็นี่ดันกลับก็ได้นะเนี่ยสะดวกสบายแอร์หลังก็มีนะมีแอร์หลังให้สองจุดนะครับแล้วก็ ยู เอส บี ให้อีกสองจุด นะครับตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะครับสำหรับ Honda CR-V นะตัวเบาะนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ต นะจะเป็นเบาะ ทรงตั้งแล้วกันเนาะเรียกว่าทรงตั้ง เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับเป็นเบาะทรงตั้งก็คือเบาะจะมี ความสูงค่อนข้างสูง นะครับจะมีความเรียวอ่ะก็คือตัวเบาะมันจะไม่ได้กว้างอย่างนี้มันจะเป็นแบบเล็กมาใหญ่แต่ว่ามันจะมีปีกหมอนตัวเนี้ย ช่วยรับ นะครับแล้วก็ปุ่ม push start มีให้นี่สตาร์ทรถละเงียบเลยนะ นี่สตาร์ทแล้ว นะครับพอขึ้นมาในรถก็จะเห็นได้เลยว่าตัวรถเนี่ยมีความโปร่งโล่ง นะครับสบายนะที่เก็บวงเก็บแว่นนะครับไฟ แอล อี ดี นะเนี่ย เดิมๆสวยๆนะครับระบบแอร์เป็นออโต้ นะครับ แอร์เป็นออโต้รถเดิมนะเชื่อหน้าจอตัวเนี้ยมีมีกล้องนะ นี่มีกล้อง นะครับแสดงภาพเนี่ยเป็นกล้องถอยหลังให้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้ นะครับ นะแล้วก็มีตัว เบรกมือไฟฟ้าขาดไม่ได้เลยกับรถหรูๆนะจะมีเบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold นะครับแล้วก็โหมดประหยัดน้ำมัน นะ Econ Mode ที่เป็นรูปใบไม้ นะครับหรือใครแบบอยากชาร์จกล้องชาร์จอะไรก็ใช้ได้เลยนะมี power outlet ให้ นะครับ พร้อมที่วางแก้วน้ำอีกต่างหาก นะ ด้านในก็มีแบบเยอะเลยนะมีตัวนี้ให้ด้านในด้วย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ power outlet ฝังอยู่ด้านในนะพร้อมใช้งานพวงมาลัยเป็น multifunction multifunction ซ้ายขวาเลยเต็มระบบฝั่งนี้เป็นล็อกความเร็วนะมี cruise control นะตรงนี้คือ cruise control สามารถปรับเซตได้เลยนะฝั่งนี้เป็น entertainment ก็คือปรับหน้าจอฝั่งนี้ นะครับไฟหน้าเปิดปิด manual นะคันนี้เลขไมล์ เก้าห หมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะ เก้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโล น้ำมันเกือบเต็มถังจัดให้เลยนะ ฝาทงฝาท้ายนะ สั่งเปิดจากรีโมทได้เลยสบายๆนะครับนะไปชมห้องเครื่องกันนะว่า สองจุดสี่ ตัว E เนี่ยจะสวยน่าใช้ขนาดไหนนะผมบอกเลยว่า รถนะครับสภาพเดิม ทั้งคันนะครับกระจกออโต้สี่บาน นะกระจกออโต้สี่บานนะก่อนเปิดผมเกริ่นก่อนนะรถเพิ่งซื้อนะห้องเครื่องยังไม่ได้ทำเลยนะ นะ รถแม่งซื้อมาสดๆเลย นะครับข้างในยังมีฝุ่นอยู่เลยนะครับจะได้เห็นพร้อมกันว่ารถเราซื้อมาอ่าเครื่องไม่เยิ้มนะมันเครื่องแบบ ไม่พุ่งนู่นนี่นั่นนี่มาดูเลยมาดูเลยนะครับ นะหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะนี่เลยบนล่างนะแล้วก็เบ้าหัวโช้ค นะครับใสๆนะเนียนๆเน้นมาร์ค ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ห้องเครื่องยนต์นะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Deep Earth นะครับ ไอ วี Tech นะครับ นะระบบกรองอากาศนะตอนนี้เป็นสกู๊ปดักลมผ่านกรองเข้าเครื่องนะใช้กำลังอัดสูงนะแบตเตอรี่เป็นแบต กึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับแบตหกห้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะหัวโช้คเดิม นะครับ นะสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เดิมหมดนะด้านบนมอกงมอกอเดิม นะคันนี้ถือว่ารถอยู่ในสภาพแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผม big cleaning ให้คันนี้นะถ้าใครสนใจนะ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะมาเอาไปเลยคันนี้นะเดี๋ยวสรุปให้ว่าได้อะไรบ้างนะครับคันนี้หนึ่งเลยนะได้รถเจ็ดที่นั่งปีสิบเจ็ดใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับสองนะครับได้ชุดแต่งรอบคันนะชุดแต่งตรงนี้ หน้าหลังนะมีให้หมดนะครับสามนะครับได้เลขไมล์เก้าหมื่นนะครับแล้วคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่ง นะครับสี่คือป้ายแดงมือเดียวประวัติศูนย์และที่สำคัญคือซื้อเงินสดไม่มีแวตฟรีดาวน์จัดเต็มถ้าใครสนใจ CR-V สองจุดสี่ อี คันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์โทรด้านล่างหรือจะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัททอโต้ได้เลย นะวันนี้ผมเนสทอโต้กับเจ้าตัว CR-V ยอดฮิตคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ